ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຊ່າงลี่ยามแลงพี่น้อง อันนี้ก็หาก็มาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย จับเหลี่ยมให้ทางเฮือนแม่พู้นแหละพี่น้อง ก็ซื้อหมูกะทะพี่น้องเอ้ย ซื้อหมูมาเฮ็ดอันซิ้นดาดจักหน่อยพี่น้อง ทางภรรยาช่างลี่เพิ่นอยาก ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນเพิ่นว่า <laughs> จัดไปนี่พี่น้อง จักหน่อยพี่น้องเอ้ย พอหอมปากหอมคอพี่น้องเนาะ ยามแลง <laughs> เอาหมูกะทะมาให้เพิ่นได้ชิมกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันพี่น้องว่าเพิ่นเตรียมจั่งใดแหน่เนาะมื้อนี้ นี่ก็อยากมืดพี่น้องเอ้ย กำลังต้มน้ำ ขอโทษขออภัยในความมืดเด้อพี่น้องเด้อ ไฟก็ยังบ่ได้ต่อมาพี่น้องเอ้ย นี่กำลังหมักหมูเว้ย หมักใส่หยังเนี่ย
คานอ
หมักใส่คานอ ซอยเองพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ซื้อในห้างนะพี่น้อง ซื้อเอาในตลาดมาซอยเองพี่น้องเอ้ย จะได้หลายแน่เพิ่นว่า
30
30,000 กะกุ้งแน่พี่น้องเอ้ย ครึ่งกิโลเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำซุปต้มเองพี่น้องเอ้ย ต้มใส่หนังหมูว่าซั่น ใส่คนอร์พี่น้อง บัดแล้วพี่น้อง กลับเข้าสู่บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
กินหมูกะทะเด้อพี่น้อง
<laughs> กำลังย่างพี่น้องเอ้ย เอาไปที่น้ำจิ้มกัน เฮ็ดเองพี่น้อง ซื้อเอาน้ำจิ้มสำเร็จแล้วก็ซอยพริก แล้วก็กระเทียมเองนะพี่น้องเด้อ ปรุงเองว่าซั่น น้ำซุปเฮ็ดเองพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะเสร็จนะ
เสิร์ฟ
ของเจ้า เพิ่ม
กุ้งมันเต้นตัวกูมันยังไม่ตาย
หัว
ไม่ถูก
ไม่เขา
อะไรถ้วยได้ถ้วยได้หนึ่งเด้อ
คีบแล้วล่าง
ฟ้าเอ็มตักถ้วยได้แล้วนี่
มันถึง
เอาคนก็คนแล้วไปสิกินหอยมา
รอได้แล้วอ่ะ
มันบอกขู่มาเป็น
คุมีดเอา
ปลูกกันบ่
มามา
เออปลูกกันนะ
อ้าวเริ่มกันเลย กินแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินหมูกระทะนำกันเด้อ
สบายดีกับมือก่อน สบายดีกับบริปงเลยสบายดีเอา
สบายดี
สบายดี
เอานางปุ้ยนางปุ้ยนางปุ้ย
สบายดี
สบายดียกมือไหว้ที่แหละตัวนะ กินนมยิ้มพี่น้อง
กล้องสี่กล้องข้าวนี่ป้า
บรรยากาศยามแลงพี่น้องขอโทษขออภัยในกล้องนะพี่น้องมืดๆนิดหน่อยเนาะ
ที่มืดในไพ่กับบสว่างดอกไฟก็ต้องเป็นอะไร
ไปโคมเอาพี่น้อง
มีดอกไฟอยู่มันหักบ
โอ้
แล้วน่าสวยมากนะ
สว่าง
ดอกไฟเลยพี่น้อง
มันเป็นอะไรอ้าว
ยังไง
สูงพอบ่จังเนาะ
สูงใช่
ก็บ่สูงไปแล้วเนาะ
เพราะว่าต่ำพูด แล้วก็เตานี่จะต้องอีกในใบก็โหมันคือเงียบ
เอาใส่ต่างแล้วพอ
เอา
เอาออก
ได้ได้ได้
เอาดีหอ
ถ้วยก็เอามาบคูนะเอ็มก็เอามาพอแล้ว
ได้บอกว่าสิเอา มาปุ้ยมา
เด้อพี่น้องกินหมูกระทะเด้อ
มานั่งปุ้ยมาได้สวย
หัวเลยค่ะ
เอาละ
ได้ละแม่ได้แล้วเขาก็คอยว่า
เอา มาที่ปรุงกับบาน
บักอ้ายอันนี้ปรุงให้ก่อนนะปรุงใส่ถ้วยนี่ก็กินมันนี่มันเป็นน้ำตาล
ปรุงเดียวกับบ่ น้ำเดียว
โอ้ย
กัน
เป็นน้ำมันอะไร
บ่มีผักบัวแล้ว
ใส่น้ำมันแล้ว
เอา
เป็นว่าหมู
น้ำมัน
เริ่มพี่น้องเลย
แล้วบ้าง
โอ้ยน้ำมันปะหมักอันน้ำมันขูด
เริ่มเยอะๆประมาณน้ำปลานะ
ไม่เชื่อคือโมเป็นผม
ฮะ
ไอ้บอก
เอาอีกบ่
เอา
เดี๋ยวกว่าเนาะ
จะใส่น้ำตาลบ่
ไม่ได้หวานค่ะ
จะใส่น้ำตาล
อ่ะเดี๋ยวใส่กล้องแล้ว
จางเลย
มาพี่มาพี่ มาพี่ไหม
ใช้น้ำมันเนี่ยเอามาใส่ตรงหัวมัน
เบิ่งพี่น้องชิมก่อนพี่น้องเลย
น้ำมันมันโหดนี่ กำลังมาสิกิน
เนาะเนาะเอาไว้ ครับพี่น้องเลย
กินกุ้งก่อน
น้ำมันมันเอาออกมาให้
เดี๋ยวปรุงเอาเด้อนี่ปรุงบ่ได้บอก
น้ำมันมันเอาออกมาให้กูกิน
ใส่ถ้วยนี่พี่น้องเลย
คือชื่อที่มันอะไรเห็นเขา
ยัง พริกแล้วน้ำจิ้มนี่เลย บ่แซ่บ
คือทำ
บ่แซ่บทาง
ชื่อห้างไม่ใช่
อ้าวเอ้ยน้องไม่ชะตุมาดิ
บ่ไหนบ่ อ๋อต้องดูบะ
ทางได้เลยบ่สู้กุ้ง
เดี๋ยว ดูเอาได้เลยนะ ดูที่แดง
โมเห็นยังนั่นนะ
จ้าถอกน้ำใส่ขานะคะ ถอกปุ๋ย
รับเนาะ เอาแกะเองมัน
โอ้เจ็บหลายครับ
คนเปิดหลายคนค่ะ
ครับพี่น้อง มันเด้อ ใช้มือ
ตรงนี้
ไม่ขีดบถนัดใช้มือ
นี่ไม่ที่
กูเหนื่อยให้มากดิ
ไม่เห็นมา
ปุ้ย
จะมาหนึ่งน้ำเลย ตัวไข่ในโมไข่ในนี่นะ
มัง
ทำไมนะ
โมไง
ป้าเบิดเลยบานผมกินตลอด
ว้าว
คือมันไม่คือ
ขอไม่เคยน้ำนะ
ลูกชายจัง
ฝากแอปผมบอกกินก่อน
กินโทรศัพท์
อืม
คือความเวลากรรม
อืม
หน่อยเนาะ
กรอบมันนี่
ตัวแบบอวด
นั่งกรอบมัน กรอบมันนี่นั่งปลา
ชุบกับ
กรอบมันนี่
โอ้ยโทษโทษ
กรอบ กรอบแม่ก็
อย่างสมมานำเนาะ
กรอบมา
คือมาก่อน
เออแบบนั้นนะ
กรอบ
เบอร์บอก
เออ
ได้ไหมลูกมาเถอะ
นั่งกัน
มันต้องเอ็ดอยู่แล้ว
น้ำมัน ตู้กัน มัน
ไปเบิ่ง
ไม่ไปแล้วก็
อืม
นี่
มันจะมาขายกิน
นี่น้องคนแล้วก็ ต้องทำมัน ตะโกกันนะ ตู้ ตู้กัน นั่งกัน อันนั้นมัน ตก
มาเด้อกินข้าวนำเด้อ
เย็น
แกะแกะ
มันขาวจริง ไม่ใช่เนี่ย เอา
เอาพริกแดงครับ
เจ็บแอวนี่ เจ็บแอวเลยว่ะ
สุกแล้วก็
เอาปลา
ไม่
เอา
สำหรับคลิปนี้ช่างลี่ที่ได้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องช่างลี่พาทำนะพี่น้องเด้อ
ลาจ้า
เราจะไป
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย.